สวัสดีครับผมหนุ่ยดีดครับ <laughs> วันนี้จะมาทำ สิ่งที่เคยผิดกฎหมายตอนนี้ ไม่ผิดกฎหมายแล้ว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  นี่ดู อันนี้ผมไม่รู้พันธุ์นะผมคิดว่าน่าจะเป็นแตงกวา เขาว่าแตงกวาที่ว่าเป็นกระท่อมว่ะ นี่ฮะ ตอนแรกอ่ะ มีต้นกระท่อมเนี่ย1 2 3มีประมาณ3ต้น ของพ่อฮะอันนี้เป็นสวนที่บ้านพ่อ อันแรกที่ ปลูกไว้เนี่ยก็ปลูกให้พ่อกิน นะฮะ ก็มี ผู้หวังดีนะฮะ <laughs> ใส่ชุดลายๆ <laughs> เป็นเหมือนชุดลายพรางอ่ะครับถอนรากถอนโคนไปหมดเลยไอ้สัส <laughs> ตอนนี้ปลดล็อกแล้วอ่ะไม่เป็นไร ว่าตามนั้น ถือว่าดีวันนี้ผมจะมาทำการ ชำกระท่อม นะฮะ ไม่ใช่ร้านชำนะไอ้สัตว์ ชำกระท่อมนะครับ ในการชำกระท่อมดูอันนี้ผมไม่รู้หรอก มีน้องผู้เชี่ยวชาญ คนบอกมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัด2กิ่งนี้
นู่น
กล่องไหนกิ่งไหนอันนี้
สองกิ่งบน
กับอันนี้นะ
นั่นแหละไม่ใช่
หรืออันนี้กับอันนี้ดี
อันนั้นแหละกับอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้ กับ อันไหน
อีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ
นี่เหรอ
กิ่งแนวเดียวกับพี่อ่ะ
ดีไหม นี่เหรอ
นั่นแหละ
อ๋อเพราะว่าอะไรครับตุ้ย ที่ตัด2กิ่งนี้เพราะอะไร
ทำง่าย
อ๋อเพราะว่าใบมันเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตัดนี่เลยใช่ไหม
เหลือจะได้เราจะได้ต้ม
ฮะ อันนี้เฮ้ยต้มไก่
อ๋อต้มไก่
อันนี้เหรอตัดนี้ใช่ไหม
อืม
ค่อยๆตัดผมก็ไม่เป็นหรอกนี่เพิ่งหัดทำแต่ว่าอันนี้ของรักของห่วงพ่อผมเลยนะเลย นี่ใช่ไหม
ใช่
แบบนี้ได้ไหม
ได้
อันนี้ได้แล้วหนึ่งกิ่งนี่ ประมาณนี้ฮะ ก็ล้มถ้าดูเท้าบูทดิ <laughs> นี่สวนบ้านพ่อ อ่ะเดี๋ยวให้ตุ้ยถือก่อนอันหนึ่งแล้วก็ อันนี้นะฮะ อัน ให้เห็นหน้านะขอกล้องเลย <laughs> ดีด โอเค อึบ มีดเฉือนอีก็ไม่เข้า อ่ะ ฝากเพื่อนๆนะครับกด ติดตามกูด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วย จะมีคอนเทนต์ ข้างหน้ามีคอนเทนต์อีก นะชื่อช่องหนุ่ยดีดนะ
คอนเทนต์หน้าน่าจะห้องขัง
คอนเทนต์หน้าถุย เมื่อก่อนก็ ทำพวก สายดำก็ทำมาแล้วสายขาวก็ทำไอ้สายเทาก็ทำมาหมดแล้ว มันก็ไม่รุ่งว่ะ นี่ลองมาสายเขียวดูบ้างวะ หักได้ไหมเนี่ย เข้ามือไหม โอ้ย นี่ อันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมกลางตุ้ยนะครับ ตุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นเสียงกระท่อม นะเดี๋ยวเราจะให้ตุ้ยทำให้ดูว่า ทำกระท่อม คือเขาทำกันแบบไหนนะฮะอ่ะตุ้ยครับถือก่อนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำกระท่อมเนี่ยนี่ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะ นี่ตรงเนี้ย มันเป็นสวนเมื่อก่อนเพราะว่าปลูกไว้หลังบ้านนี่นะนี่คือใบกระท่อมนะ นี่ แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยคือ ไม่ใช่ หลบกันฝนตกนะตอนนี้ฝนตกอันนี้สวนหลังบ้านคือเรื่องของเรื่องอ่ะคือ นี่เป็นห้องน้ำที่พ่อใช้ เนี่ยเรื่องแล้วกูไปเอาอันนี้เขาออกเนี่ย แล้ว
เพื่อจะถ่ายให้ทุกคนดู
แล้วพ่อกู พ่อขี้เนี่ยก็โอ้โหธรรมชาติล้วนๆ โอเคครับเดี๋ยวเตือนพี่ลุงครับ อ้าวครับ ต่อไปเป็นวิธีอะไรนะทำอะไรนะ
ชำ
ฮะ
ทำกระท่อม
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 แล้วทำไงอ่ะพ่อ
เดี๋ยว
ฮะ
ต้องให้อาจารย์มาทำ
อ๋อไม่รู้ยังเลย
ไม่ทำไม่รู้
ไม่รู้
พ่อเป็นพวกเดียวประวิตรป่ะเนี่ย
นะ
เฮ้ยไม่ได้อ๋อ
อ๋อพาดพิง
ไม่รู้
ไม่ใช่คนละประวิตรเพื่อนเราอยู่ใน
ไม่รู้
อ๋อ
ซอยไม่รู้
เมื่อเช้าผมไปทำบุญมาแล้วพ่อผมปล่อยปลา
เออ
ผมปล่อย 2 ตัว
อ๋อ ไอปลาสวายกับปลาดุก
ไม่ใช่ ประวิตรกับประยุทธ์
เฮ้ยพอเข้าเรื่องกัน อันนี้พ่อออกเองครับชาญเลสซิ่ง เด็กวิ่งกระท่อมผมเอง
พ่อใบเวลา
นี่ดูยิ้มนี่ฟันหน้าเป็นไง
ใบเนี่ยเขากินกันยังไงคนโบราณ
ก็กินก็ ไม่ต้องลวกก้านกินทั้งใบทั้งก้านได้เลย
กินได้เลยเหรอก้านกินได้เหรอ
กินได้เนี่ย กินได้กินได้มดกินให้ดู
ไม่ใช่แล้วฟันทำไมไม่ใช้ฟันหน้าเคี้ยวอ่ะ
ไม่รู้ฟันไม่มี ฟันมีข้างเดียว
ฟันข้างเดียว
มีข้างเดียว
พ่อกินกระท่อมมากี่ปีแล้วเนี่ย
30 ปีอ่ะ
30 กว่าปี แล้วใครมาถอนออกไปอ่ะกระท่อม
ไม่ต้องสอนอ่ะ
4-5 ต้น
ว่า
โอเคครับ ต่อไป
เอาเรื่องดีกว่า
เราจะมาดูนี่ ระดับ ปรมาจารย์ ตุ้ยต่อไปทำอะไรต่อ
เราจะเริ่
วิธีการทำ
มชำจากไอ้ทรายก่อน
อันนี้วิธีอะไร ทำทรายเหรอ
ชำทราย
ทำกับทราย
แล้วค่อยไปชำน้ำในขวด
วิธีแรกเริ่มต้นยังไงก่อน
เนี่ยเราหยิบก้านมานะปึ๊บ เราก็ขูดเนี่ยขูดเขียวๆออก
มาใกล้ๆดูใกล้
ขูดให้มันขาว ไม่ต้อง
แล้วใช้ครีมไม่ได้เหรอทาครีมมันขาวอ่ะ
ได้แต่ต้องเป็นนิวเวียนะ เข้าด้วยอย่าลืมสปอนเซอร์เข้าด้วยนะ เราใช้อย่างอื่นก็ได้ของมีคมทำให้มันขึ้นขาวอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหม
เออ แล้วทำไมไม่ใช้มีดอ่ะแค่นี้พอไหม
ไม่พอหรอกมันก็ต้องไปเรื่อยๆ
ขาวแค่นี้พอไหม ไม่เดี๋ยวมันต้องขาวแบบนี้ใช่ไหม
มันต้องขาวประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรมากเลย
ไหนส่องก่อนต้องขาวแบบนี้ ให้รอบ
ใช่
อ่ะโอเค
เราไม่ต้องทำอะไรมากเลย
ต่อไปทำไงต่อ
เราเนี่ยอันนี้น้ำมันเกินเฉยนะ
อ่า
เราก็ปักลงไปเนี่ย ปักลงไปเลย
อ่า
ส่วนใบเนี้ยไม่เกี่ยวสองใบเนี้ย
อ่าฮะ อ่า
เราตัดทิ้งเลย
อันไหนใบเล็กๆเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ใบเล็กๆเก็บไว้
อ๋ออันนี้ตัดทิ้งเลยตัด
ใช่เราตัดทิ้งเลย
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปต้มยำ
อ๋อ
ใช่ แล้วทีเนี้ย
อืม
เราก็ จะทำวิธี เอาถุงครอบเพื่อไม่ให้อากาศเข้า
อ่า เออครอบไหน
ใช่
นี่นะครับ
ใช่
ไปเอาถุงครอบอ่ะ
ถุงครอบเพื่อไม่ให้อากาศเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาถุงครอบเยอะเหรอ หายใจไม่ออกนะ
ผู้กองโจ้
เฮ้ย
ระดับนี้ อ้าวพระเทป ค่อยหาย
นี่นี่อยู่นี่
หายจะเล่นมุกหน่อยพ่อ หาไม่เจอจริงๆแล้วทีนี้
อ่ะ
เราก็เอาพระเทปเนี่ย
อืม
รัดแก้วให้ไม่มีอากาศเข้า
อ่า แล้วอย่างเงี้ยมัน ประมาณกี่วันถึงจะรู้ผล แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าติดไม่ติดอ่ะ
ประมาณ
ถึงว่า
เราก็ดูที่ใต้นี้ว่ามันมีรากขึ้นหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวรากมันจะแทงออกมา
ใช่ ถ้ารากมันแทงมาเราก็ปล่อยให้ต้นมันยืดก่อน
อ่า
แล้วถึงเราจะไปลงดินได้
อ่าครับ
ใช่เพราะรากมันยังไม่แข็งแรงหรอกใช่
อ่า อ่า โอเคเอาทำเลยจัดการเลย
เดี๋ยวเราจะทำวิธี ให้ดูทุกวิธีแหละ
อ่า
แต่คือว่า อุปกรณ์เราไม่ค่อยมี เพิ่งมาบ้านพ่อต่างจังหวัด
จังหวัดรามอินทรา
ใช่จังหวัดรามอินทรามาไกลมากเลย เดินทาง200กว่าเมตร ใช่ ผมลำบากเลยอ่ะ มาเนี่ย
อย่างนี้เราก็วางได้ทั่วไปใช่ไหมคือเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมหรือว่าอากาศต้องตากแดดไหมต้องอะไรไหม
ใช่ ไม่ต้องครับ คือเราขอให้ไม่มีอากาศเข้าในนี้พอ
อ๋อ หมดแล้วผ้าเทป
ใช่เพราะผมรัดผิดพลาดไง
ฮะ
ผมรัดผิดพลาด
ฮะ
แค่นี้
แค่นี้
ใช่
อ๋อแค่นี้
เข้าใจอยู่ไหมนะ
ลมก็จะไม่เข้า เอาเก็บไว้อย่างนี้
ใช่
แล้วก็วางไว้อย่างนี้ได้เลย
แล้วเราก็จะทำแบบเนี้ย ทุกๆขวดเนี่ย
อ่า
ไอ้กิ่งแทรกกิ่งเล็กเงี้ย บางทีมันก็ยังทำไม่ได้
อ่า
ใช่ถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะเริ่มแข็งแรงกว่า
อ่า
ทำให้หลอดน้ำมันดูดได้ดีกว่า
อ่าอ่า อ่าปุ๊บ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 
ใช่
อันนี้
อันนั้นตัวผ่านหรือเปล่าเสียงนั้น
อ่ะ ต่อไปเอาลองเป็นวิธีอ่ะทำในขวดน้ำ
ทำในขวดน้ำ
นี่เห็นไหมนะมอเตอร์เข้าแล้วชิวๆหน่อย โอเค
เราไม่ต้องเอาน้ำเยอะขนาดนั้นเราเทออก
เออ
ใช่เอาพอประมาณ
เออ
ก้านนี้ เราจะตอนหมดเป็นไปไม่ได้
อันนี้เป็นการอะไรชำน้ำ
ใช่ทำใส่น้ำใส่ขวดปิดฝาเลย
อ่า อ่า
ใช่ จับไว้
อ่า อ่า
เพราะเราจะเหลือไว้ทำทรายอีก
อ่า
ใช่เราก็ซอยไปเนี่ย
อ่า
เราใส่ไปในน้ำเนี่ย
อ่าน้ำเยอะ
น้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่คนที่จะใส่
อ่า
เราใส่ไปเนี่ย
เออ อืม
เดี๋ยวรากมันงอกเอง
ใส่เนี้ย
ใช่
เออเนี่ย
ทำไปแล้วขวดหนึ่งพอดีเมื่อกี้กล้องแบตหมด
อืม เออ ใส่อ่ะอันนี้ใส่ไว้อันนี้อาบน้ำอ๋อแล้วอ๋อ
ใช่ ใช่ทำแบบน้ำ
คือทำอาบน้ำเนี่ยคือก็ตัดแค่ก้านมันตัดข้อ
ใช่
แล้วใส่น้ำมาแล้วก็ปิดฝาไม่สนิทไม่ให้ลมเข้า
ใช่ปิดฝาแน่น ใช่
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้ประมาณกี่วัน มันคิดว่า เราจะมาดูว่ากี่วันมันถึงจะ
15 วัน
วัน15วัน
15 ถึง 20 วัน
เราดูว่ารากมันค่อยๆแทงออกมาใช่ไหมแล้วรากแทงออกมาแล้วค่อยไปทำทรายเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคต่อไปเป็นการ
ทำทรายทำเราวิธีเนี่ยคือที่ทำแบบเนี้ยเพื่อให้รากอะมันงอกแบบว่าให้มันขึ้นงอกแบบรากสวย
ทำทรายต่อ อ่าอ่า
เราได้เห็นรากได้ง่ายทำแบบน้ำเนี่ย
เออเออ ใช่
เพื่อเราจะเอามาปรับทรายอีกทีนึง
อืม
เพื่อให้ต้นยืดสูงก่อนให้มันแข็งแรงเราถึงจะลงดินได้
อ่า อ่า อ่ากระท่อมเนี่ย มีประโยชน์มากนะจริงแล้วอะอย่างที่พ่อกินเนี่ย การขับถ่ายดีมากของพ่อนะรส เขากินนะ ก็ไม่รู้อะว่าแต่ว่านี่ไม่กินกระท่อมไงไม่ชอบเมื่อก่อนดูแต่ยา
ฮะ
ไม่ชอบใบเขียว
อ่าฮะ
หันมาทำเพราะว่าเห็นพ่อแกชอบด้วยไง
อืม
เออ อืมก็โอเคนะนี้
ใช่เรา
กระท่อมเนี่ยอยากรู้ว่า
ทำ
เดี๋ยวจะไปศึกษาอีกทีว่า ประโยชน์ของกระท่อมเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเราอยากรู้เหมือนกันว่าประโยชน์ของกระท่อมเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นเขาบอกสู้แดดสู้แดดเนี่ย
อืม อ่า
จริงไหม
มันก็
เวลาโดนฝนแล้วโดน
มันหนาวไงครับ
ทำมันหนาวจริงไหม
หนาวจริงครับ
หรออันนี้ไม่ใช่ว่าพูดเล่นกันใช่ไหม
ไม่ได้พูดเล่นครับ
อ๋อนี่คือเรื่องจริง
ใช่อยู่ที่ คนกินมากกินน้อยด้วย
ไม่แล้วกระท่อมกับกระทุ่มเนี่ยมันแตกต่างกันไง
มันแตกต่างครับ
ใบแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับ
แล้วกระทุ่มทำไมถึง มัน
มันถึงกินไม่อร่อย
อ๋อไม่อร่อยมันไม่ดีดด้วย
หรือ หรือ ใช่มันผมว่ากระทุ่มเนี่ย พวกเด็กๆอ่ะเอาไปต้มกันนะผมเห็นนะ มันบอกว่ากินแล้วปวดหัว
แต่ต้มไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะไม่แนะนำ
ใช่ผิดกฎหมายไม่แนะนำนะครับ
อ๋อ อ่ะต่อไป
ขอให้เยาวชนอย่าไปยุ่งเกี่ยวดีกว่า
ทำทรายต่อ ใช่กับยาเสพติดนะผมได้ผ่านมาแล้วนะครับคือมันไม่ดีหรอก
ใช่ครับ อ่า
ทำอะไรที่มันสุจริตดีกว่านะฮะ
อ่า
ครับอ่ะทำทรายต่อ
เนี่ยเรา
นี่เอาแค่นี้เหรอ
ใช่เราปรับไปเลย
เอาแล้วใบมันอ่ะใบมันไม่ต้องเหรอ
เอาไปเดี๋ยวเราเก็บไว้ต้มยำครับ
เก็บไว้เคี้ยวเก็บไว้เคี้ยว
อ๋อ
เดี๋ยวให้พ่อเคี้ยว
เราอยากได้กิ่งยาวเราก็ซอยยาว อ่า
อันนี้ก็เดี๋ยวจะฝากด้วยครับผมจะฝากช่องนะเดี๋ยวผมก็จะกลับกันแล้วต้องไปกลับต้องไปดูร้านขายของนะครับแล้วก็ ร้านผมเนี่ยนะ ก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ สาหัสมากร้านเนี่ย ถามว่าเจ๊งไหมไม่เจ๊งนะแค่ปิดกิจการถาวรเฉยนะฮะ ก็ตอนนี้จะลองหันมาทำ YouTube นะครับก็จะสรรหา อะไรหลายๆอย่างมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับ ชื่อช่องว่าหนุ่ยดีดนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งมีกดอะไรอีกไหม
ฮะ
มีกดอะไรไหมกดเกิน
อ่า
อ๋อนี่ อันนึงก็ อันนี้ได้เหรอ สองอันได้
ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ได้ครับ
อ่า
ก็ฝากด้วยครับเยาวชนน้องๆนะฮะที่อายุต่ำกว่า18นะครับก็ เรียกพ่อเรียกแม่ <laughs> มารับชมด้วยนะฮะครับอย่าลืมนะครับ คลิปหน้า ผมจะสรรหาอะไรดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีก ติดตามชม EP หน้าครับว่าผมจะทำอะไรต่อ
และระหว่างรอรากมันงอก
ตอนนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะต่อ